ช่วงรักเลือกได้ สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน
โอ้โอยถ้าจะคึกคักวาดลีลาแดนซ์กระจายกันขนาดนี้ ต้องยกรางวัลเรียนดี กิจกรรมเก่งให้น้องๆโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาแล้วล่ะครับ สเต็ปแดนซ์เจ๋งขนาดนี้ แล้วสเต็ปรักจะเป็นยังไง ต้องตามไปพิสูจน์กันเลยครับ
ขอถามน้องๆนะคะว่าจริงหรือไม่ที่คนส่วนใหญ่พูดว่าผู้หญิงรักที่ใจส่วนผู้ชายเนี่ยรักที่เซ็กค่ะ
ตัวเองรักเขาไหมจ๊ะ
รักสิเตงก็
งั้นก็ขอตัวเองอย่างได้ป่ะ
ขออะไรอ่ะถ้าให้ได้เขาก็จะให้นะ
แหมเขาขอจิกกระดือตัวเองได้ป่ะจ๊ะ
จิกกระดือ จิกกระดือ ไม่เอาอ่ะเขากลัวท้องตัวเองที่สำคัญนะเขายังไม่พร้อมอ่ะ
เราจะรักกันมากขึ้นนะถ้าเราได้ featuring กันนะจ๊ะ
ยังไงก็ไม่อ่ะ
แหมการ featuring ครั้งนี้มันคือการพิสูจน์แล้วนะจ๊ะว่าเรารักกันมากพอแล้วมันคือรักแท้
ไม่เอาตัวเองรักแท้ ใจต้องแลกใจสิจ๊ะ จริงไหม
ข้างหลังบ้างดีกว่าเดี๋ยวกลัวข้างหลังจะเหงานะฮะ คนนี้ละกันเอาปรบมือให้เพื่อนหน่อย จัดเหลี่ยมหล่อๆให้จัดเหลี่ยมหล่อๆ มานะ
พอแล้วพี่พอแล้วพอแล้ว
จริงหรือเปล่าครับที่เขาพูดว่าผู้หญิงเนี่ยรักที่ใจแต่ผู้ชายเนี่ยรักที่เซ็ก
ไม่จริงครับ
ไม่จริงฮะ ลิจะบอกว่าลิเป็นคนที่รักผู้หญิงที่ใจเลยครับ
ครับผม
อะไรสำคัญที่สุดครับ
ผมว่าความรักสำคัญกว่า
ทำไมความรักถึงสำคัญกว่า
ยังไงผมว่าความรักมันต้องมาก่อน
เอารอเอาปรบมือเพื่อนนะครับ จริงไหมครับน้องฟุกผู้หญิงรักที่ใจผู้ชายรักที่เซ็กส์
ไม่จริงครับ
ทำไมเลยคิดอย่างนั้นครับ
ผู้ชายดูที่ใจมากกว่าครับ ผมก็ดูที่ใจนะ
ฟุกก็เป็นคนที่ดูผู้หญิงที่ใจ
ครับหน้าตาก็แค่ส่วนหนึ่ง
สเปคของฟุกเป็นยังไง
ผมยาวๆหน่อยขาวนิสัยดีๆเรียนเก่งแค่นี้ครับแค่จริงใจกับเราครับก็พอ
นี่เลยบอกว่าชอบผู้หญิงที่ใจนะครับชอบผมยาวๆขาวๆ
ก็ถามว่าชอบแบบไหนอะ
แล้วทำไมเราถึงไม่คิดถึงเรื่องเซ็กอะครับ
เซ็กมันแค่ส่วนหนึ่งอะถ้าเกิดมีไปบ่อยมันก็เบื่อ มันก็แค่ช่วงเวลาหนึ่งที่มีอารมณ์ไปประมาณนี้มากกว่า
เอ้าฟันธงพี่หน่อยกันเลยกันนะครับจริงหรือไม่ครับที่พูดกันว่าผู้หญิงรักที่ใจผู้ชายรักที่เซ็ก
ไม่จริงครับ
โอเค สวัสดีค่ะคนสวย น้องทรายเห็นด้วยไหมครับที่ว่าผู้หญิงรักที่ใจ แต่ผู้ชายรักที่เซ็ก
ไม่จริงค่ะ
ไม่จริง
คือบางทีคนสองคนก็แบบอาจจะรักกันด้วยใจจริงก็ได้ไม่จำเป็นต้องมีเซ็ก
สมมติว่านี่แฟนเราสมมติว่านี่แฟนเรา มันเป็นเรื่องสมมติ เราต้องการอะไรจากแฟนบ้าง
ต้องเป็นคนที่แบบจริงใจกับเราแล้วคอยดูแลเอาใจใส่กับเรา
ว้าวแม่ในความเป็นจริงแล้วบางคนมีเซ็กได้โดยไม่ต้องมีความรักบางคนมีความรักโดยไม่จำเป็นต้องมีเซ็กวัยรุ่นคนอื่นๆจะคิดเห็นยังไงไปสำรวจโพลรักนอกพื้นที่กันดีกว่าครับ
จริงค่ะผู้หญิงจะเป็นคนที่รักจริงอะค่ะแต่คือผู้ชายจะเป็นคนที่แบบว่าก็คือจะคิดแต่เรื่องเซ็กอย่างเดียวอะค่ะ
จริงค่ะส่วนมากถ้าคบใครอย่างเงี้ยเขาก็จะหวังที่จะฟันผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่น่าจะจริงอะครับผู้ชายรักจริงก็มีเยอะเหมือนกัน
ไม่จริงครับผมว่าทุกคนต่างรักกันที่ใจครับ
ไม่จริงครับเพราะผู้ชายรักผู้หญิงที่จิตใจมากกว่าครับ
ไอ้เรื่องเซ็กมันไม่จำเป็นครับ
ไม่จริงครับคบกับแฟนนี่ไม่เคยคิดเรื่อง ไม่เกี่ยวเรื่องเซ็กครับ
คิดว่าไม่จริงค่ะเพราะว่าความรักเป็นเรื่องที่บริสุทธิ์
ในสมัยนี้เนี่ยคิดว่าคำพูดนี้เนี่ยมันใช้ไม่ได้เสมอไปเพราะว่าสมัยนี้เนี่ยมีทั้งผู้หญิงที่ต้องการเซ็กแล้วก็ผู้ชายต้องการเซ็กหนูว่าไม่เห็นด้วยอะค่ะหนูว่าสมัยนี้มันกลับไปหมดแล้ว
ผู้หญิงรักที่ใจและผู้ชายรักที่เซ็กส์จริงหรือไม่จริงค่ะ
คราวนี้กลับมาเปิดเผยผลสำรวจของน้องๆกันดีกว่านะครับจริงหรือไม่ที่คนส่วนใหญ่พูดว่าผู้หญิงรักที่ใจ ผู้ชายรักที่เซ็ก ผลสำรวจออกมาว่าจริง 34.92% ไม่จริง 65.08% มีความรักและต้องมีเซ็กหรือเปล่าสองสิ่งนี้ต้องมาคู่กันไหมคุณหมอพันศักดิ์ช่วยเคลียร์โจทย์รักด้วยครับ
ในความเป็นจริงครับผู้ชายเกิดมาต้องการผู้หญิง3คนคนที่1เป็นแม่ของลูกคนที่2เป็นคนปลอบอกปลอบใจยามผิดหวังและคนที่3เป็นคนที่มีเซ็กด้วยยามเกิดความต้องการตามธรรมชาติ น้องๆจะเห็นไหมครับว่าไม่มีผู้หญิงคนไหนเลยที่ผู้ชายรักแต่ผู้ชายรักผู้หญิงเกิดมาต้องการผู้ชาย3คนคนที่1เป็นพ่อของลูกคนที่2เป็นคนให้ความรักความอบอุ่นความมั่นคง คนที่3เป็นคนที่ดูแลให้มีความสุขเห็นไหมครับผู้หญิงไม่มีผู้ชายคนไหนที่จะมีเซ็กด้วยเลยแต่มีนี่ก็คือความเป็นจริงเขียนโดยปราชญ์ชาวอินเดียมานานๆแล้วแล้วก็มีคนพูดต่อว่าผู้หญิงนั้นยอมมีเซ็กเพราะรักแล้วอยากให้เขารักตอบ ส่วนผู้ชายบอกรักผ่านการมีเซ็กหรือผ่านการมีเพศสัมพันธ์นี่พูดแบบมองโลกในทางที่ดีเข้าใจไหมครับธรรมชาติสร้างผู้ชายให้เกิดมาเป็นเทพเจ้าแห่งการเจริญพันธุ์ พูดง่ายๆคือปล่อยสายพันธุ์ได้เมื่อไหร่กูปล่อย นะครับเราจะสังเกตว่าถ้าเกิดดูสัตว์ทั่วโลกเนี่ยนะครับ ตัวผู้เนี่ยนะครับมีน้อยกว่าตัวเมียสังเกตไหม งั้นตัวผู้เจอตัวเมียที่ไหนลุยครับ นะครับและตัวเมียก็โอเคแต่มนุษย์ที่ผู้ชายและไม่ลุยผู้หญิงก็เพราะว่าครูสอนดีพ่อแม่สอนดีสังคมสอนดีให้เขารู้จักความรับผิดชอบถ้าจะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งก็เก็บความสะกดกั้นไว้ไม่ทำกิจกรรมแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือผู้หญิงนั้นเมื่อรักใครก็อยากให้เขารักตอบ และถ้าเขาอยากให้เขารักตอบไม่ว่าทำอะไรเพื่อให้เขารักก็จะทำนะครับเพราะฉะนั้นผู้หญิงก็ไม่ต้องว่าผู้ชายว่าทำไมเขาถึงอยากจะมีอะไรเหลือเกินที่เขามีอะไรเหลือเกินเพราะว่าแรงขับดันตามธรรมชาติทำให้เขาอยากมี แต่ความรับผิดชอบบอกเขาว่าไม่ควรจะมีเรี่ยราดนั้นผู้ชายก็จึงบอกรักผ่านการมีเซ็กส่วนผู้หญิงยอมมีเซ็กก็เพราะว่าอยากให้เขารักครับจบ
รายนี้จะเห็นว่าเอาชุดว่าบิวมาใส่ให้กับหุ่น ซึ่งหุ่นนั้นน่าจะเป็นตัวแทนของผู้หญิงอาจจะเป็นลักษณะของการสร้างจินตนาการ เรียกว่า sexual fantasy จินตนาการทางเพศให้มันตื่นเต้นเร้าใจมากขึ้น
แค่มีเธอใกล้ๆก็พอแล้ว